แล้วก็เอานิสัยพร้อมเด้อบ่แม่นว่าเจ้าสิเรียนดีซื่อๆเด้น้องชบา ต้องเบิ่งนิสัยอะต้องเอานิสัยพร้อม จ้ะตามที่อันพี่ยายน้องเคยคัดเด็กน้อยเนาะ ก็แสดงว่า หลานชายนี่เลาก็ นิสัยพร้อมเพราะว่าเพิ่นสิบ่เอาแต่แค่เรียนดีเจ้าสิเรียนดีปานใดก็ตามคันนิสัยบ่ดีครูนี่เพิ่นก็จะบ่คัดเข้าไปเลยจ้ะ การรับทุนเด็กน้อยบ่แม่นว่าเห็นเรียนดีแล้วเราสิให้เลยเดะ แสดงว่าหลานชายนี่ก็นิสัยก็คือดีอะดี แสดงว่าดี จ้ะ จ้ะ ว้าวๆยินดีกับน้องด้วยนะคะพี่ชบา <laughs> จ้ายินดียินดีนะใช่ค่ะยายน้องแม่นแม่นแม่นถ้าเด็กน้อยนิสัยมันเจ้าสิเรียนเก่งปานใดก็คือบ่คัดเข้าไปอะบ่คัดเข้าไป คัดเข้าไปสอบแข่งขันน่ะ นี่ล่ะเพราะว่าแต่ละโรงเรียนเพิ่นสิคัดมาเด้คัดมาแต่ละโรงเรียนโรงเรียนคัดเข้าไปเอาไปแข่งกันอีกเทื่อหนึ่ง แสดงว่าหลานชายนี่ ใช้ได้ใช้ได้นิสัยใช้ได้แล้วใช้ได้ดีมากเลยพอคุณครูทุกคนเพิ่นสิคิดแบบนี้ล่ะคือกันล่ะกับยาย <laughs> ยายน้อง ก็เคยได้คัดซอยเพิ่นผู้ลางคน ถูกครูคัดมาเนาะ เขาเรียนดีเขาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แต่ว่านิสัยเลานั่น ทุกคนเพิ่นก็สิออกความคิดเห็นบ่แม่นว่าเพิ่นสิคัดเอาตามใจของผู้หนึ่งผู้เดียวค่ะ เพิ่นจะต้องถามคุณครูเพิ่นจะต้องเลือก ทุกคนที่เป็นที่เนี่ยเพิ่นแหมมาตัดสินว่าจะเอาเด็กน้อยผู้นี้บ่เข้าแข่งเข้าชิงบ่จั่งซี้นะ <laughs> จ้านั่นล่ะคือประสบการณ์ของยายน้อง <laughs> ค่ะถ้าหลานชายบ่นิสัยบ่ดีนั่นสิบ่ถูกคัดเข้าไปเลย จ้ะการคัดเด็กน้อยเพิ่นสิคัดแบบนั้นล่ะบ่แม่นแต่เรียนดีซื่อๆต้องเอานิสัยพร้อมจ้ะ แสดงว่าหลานแสดงความยินดีนำเด้อหลานชายขา <laughs> จงเป็นเด็กดีตลอดไปเด้อลูกเด้อ <laughs> ค่ะ ยายน้องก็ขอเป็นกำลังใจหลานชายตลอดไปนะคะค่ะ เตรียมตัวเตรียมตัวน้องน้องแล่นค่ะน้องตันย้อนน้องตันย้อน เอาเตรียมตัวเตรียมตัวได้แล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวไปวัดเอ้า ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วเอ้าอันนี้คือบ่เก็บของหมอง บ่ได้บ่ได้ต้องเก็บก่อน ลืมเก็บลืมเก็บลืมเก็บ แล้วขนม สั่งเขาไว้แล้ว สั่งเขาไว้ประจำ สั่งเขาไว้ประจำ ขนม ขนม เอ้า <laughs> ตำกัน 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 ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวลืมเป๋าตัง ไปทางไหนละมักลืมแท้ๆ <laughs> ต้องไปทางไหน ค่ะ แป๊บๆ ยายน้อง หาหนังยางรัดผมแป๊บ <laughs> มันหาบ่เห็น มัน <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะ ของยายอะ คันบ่หามาเผื่อยายเนี่ย มันถึงผมมันกะสั้น มันกะเทิน มันกะเทินมัดบ่ทันได้ นั่นคือว่าจะไปตัดอยู่เนี่ย โอ้ย อย่าเห่า อย่าเห่า